ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องสรุปผลการดำเนินโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสถิติจังหวัด ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายพินิจ กัลยาณมณีกร รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ พร้อมด้วยนางมณีพันธ์จิตเย็น ผู้ช่วยพนักงานสถิติ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ พลังงานระดับจังหวัด เพื่อบรรลุเป้าหมายแผนพลังงานชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมริมธาราแกรนด์ สวนป่ารีสอร์ท อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดการประชุม